ค่ะเด็กๆเจอกันอีกนะคะในหมวดประสาทรับรู้ค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะให้เด็กๆเนี่ยดูแว่นขยายนะคะ ดูสิ่งของที่เราเอาแว่นขยายมาส่องดูว่าแว่นขยายนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เด็กๆได้ประโยชน์จากแว่นขยายหรือเปล่าทำไมเราถึงต้องใช้แว่นขยายนะคะเด็กๆ เพราะว่าเรามีโครงงานนะคะ โครงการของ เด็กที่เรียนออนไซต์นะคะ จะเป็นโครงการวิทยาศาสตร์ หรรษาค่ะ เรามีกิจกรรมแว่นขยายอาจารย์สุภาก็เลยให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องแว่นขยายด้วยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภาก็จะมีหอยมาตัวที่หนึ่งขนาดแค่นี้แหละ แต่พอเราใช้แว่นขยายมาปุ๊บเป็นไงคะ โอ้หอยเราทำไมคะ เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะโอ้ แว่นขยายเนี่ยมันสามารถขยายให้สิ่งต่างๆ มันใหญ่ขึ้นจริงๆเลยนะ ดูสิคะตัวหนังสือมดค่ะแอนมด แต่พอเราเอา แว่นขยายส่องเข้าไปมดเป็นไงคะโอ้ยมดตัวใหญ่ขึ้นเราสามารถเห็นตัวหนังสือได้ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลองดูฝานะคะ ฝาของเหยือกดูซิ อันแค่นี้เราส่องขึ้นมามันก็ค่อยใหญ่ตามอะไรคะแว่นขยายขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ เรายังมีกล่องสีนะคะ เราเห็นแค่นี้ แต่พอเราเอาแว่นขยายส่องเข้าไปเป็นไงคะ โอ้ตัวหนังสือชัดเจนเลยเราเห็นอะไรคะ รูปสัตว์ต่างๆมากมายเลยเห็นไหมคะ มีตัวภาษาอังกฤษชัดด้วยทั้งสีแดงและก็สีน้ำเงินเลยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ มีหอยตัวนี้ ลองดูนะคะ โอ้หอยเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะ ถูกต้องเลย ต่อไปดูอะไรคะ ถ้วยชามที่มันจะมีตัวหนังสือเล็กๆเราอ่านมองไม่เห็นเลยค่ะเด็กๆเราลองใช้แว่นขยายส่องดูซิเด็กๆเห็นไหมคะ ตัวหนังสือมาเริ่มแจ่มขึ้นมาเลยชัดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะอันนี้คืออะไรคะประโยชน์ของแว่นขยายค่ะ นะคะ เด็กๆลองไปดูนะคะที่บ้านเด็กๆมีแว่นขยายหรือเปล่าแล้วเด็กๆก็เอาแว่นขยายมาส่องดูนะคะสิ่ง อันไหนที่เรามองไม่เห็นเราอาจจะทำไมคะใช้แว่นขยายส่องดูได้เห็นไหมคะจานใบแค่นี้ เราก็สามารถส่องให้มันเห็นเต็ม แว่นขยายได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆลองไปเรียนรู้นะคะทดลองวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งจากแว่นขยายค่ะเด็กๆ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆทำไมคะได้เรียนรู้นะคะ เด็กๆได้รู้จักแว่นขยายว่าแว่นขยายสามารถใช้ประโยชน์ได้อะไรได้บ้างนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้แว่นขยายนี่ส่องสิ่งต่างๆได้ บางสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เล็กนะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นเราก็ใช้ค่ะแว่นขยายมาช่วยได้เลยนะคะ แว่นขยายก็มีรูปร่างลักษณะหลายอย่างเลยนะคะ แตกต่างกันไป วันนี้จะให้ดูแว่นขยายอย่างกลมค่ะนะคะ เด็กๆก็จะได้ทำไมคะ ได้เรียนรู้แว่นขยายแล้วก็สามารถส่องหาสิ่งที่เด็กๆอยากเรียนรู้นะคะ อาจจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆ หรือว่าเป็นหอยนะคะ หรือว่าเป็นอะไรคะ ปลาในตู้ปลาได้นะคะ ได้ดูซิว่าเอ๊ะในตู้ปลาในปลาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่บางทีเราเห็นตัวเล็กๆ เราก็ทำไมคะ อาจจะส่องให้มันเห็นได้ชัดเจนได้นะคะเด็กๆ